สวัสดีครับอาเจียง Channel นะครับ วันนี้บุกบ้านของคุณยายทองคูณอีกแล้ว วันนี้มีแต่แม่ๆทั้งนั้นเลยทำอะไรกันบ้างเอ่ยเนาะ
กำลังปอกปอก
ปอกอ้อยให้คุณยายค่ะ
จอบหลอยมาตั้งนานอ่ะ
มันแก้ว
ปอกอ้อยปอกมันแก้วให้คุณยายค่ะ
นู่นครับ คุณแม่ควานทางนู้นก็ทำความสะอาดกันไปนู่นคุณยายทองคูณก็รออาบน้ำเนาะตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ
กินน้ำค่่ะ
นี ครับมุงแล้วมุงแล้ววันนี้มีแต่แม่ควานนะครับ พ่อควานไปทำอะไรพ่อควานไม่เห็นพ่อควานเลยแม่
พวกการไปตัดหญ้า
พ่อควานไปตัดหญ้ามาแล้วโอเคครับ ก็แบ่งหน้าที่กันนะครับ นี่ครับ แม่ควานทางนี้ก็เตรียมอาหารปอกอาหารเตรียมอาหารมันแก้วครับวันนี้ นี่
นี่กินมันแก้ว
มันหวานเลยฉ่ำๆเลยนะครับ สดๆเดี๋ยวไปล้างต่อผมมีมะขามด้วยมะขามนี่มะขามอะไรครับเนี่ย
มะขามหวาน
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 กินเลยได้เลย
นี่ครับแม่ควานปอกอ้อยรอละ
ปอกอ้อยรอค่ะ
นี่ปอกอ้อย
แล้วคุณยายแก่แล้วต้องปอกค่ะ
จ้าคุณยายแก่แล้วต้องปอก
แล้วคุณยาย
ปอกแล้วก็ล้างล้างก็สับเนาะยายเนาะ
ค่ะ
จ้าก็ต้อง
ปอกแล้วก็ล้างล้างแล้ว
ผ่านการพัชเจอไลท์ <laughs> มีคนติดตามเยอะนะ แล้วก็ดู <laughs> การชมแม่ช่องเล็กๆของผมมีคนดู15-16 คนโอ้ถือว่าผมดีใจมากเลยนะครับเนี่ยทางนู้นก็ล้างแล้วให้คุณยายอาบน้ำก่อนนะครับ คุณยายทองคูณ
ยากำลังปล่อยเลย
นี่อาบน้ำก่อน วันนี้มีแต่แม่ควานนะ คือรวมๆไปแล้วตั้งแม่ควานหนึ่งท่านสองท่านอายุ100 กว่าปีฮะอาจจะ200นะฮะ200
เห็นแต่เขา
นี่มีมะขามให้ยายด้วย มีต้นมะขาม มีกิ่งมะขามเนาะ มะขามหวานให้คุณยายได้เคี้ยวเล่นๆนะครับ
หันมานี่คนดีโคกหอม
นี่ นี่อุ้ยเดี๋ยวคุณแม่ควานด้านหลังผมเดี๋ยวจะร้องหมอลำให้ฟัง
เสร็จแล้วก็จะเอาไปล้าง
นี่ครับคุณยาย
ล้างให้สะอาดจะได้กินอร่อยอร่อย
นะแม่ควานจ๋าร้องเพลงให้ฟังหน่อยจ้ะ
ร้องเพลง
หมอลำไม่ได้เห็นก่อนลำไหม
ลำบ่เป็นดอกจ้า
ลำว่าเป็นดิ <laughs>
รำไม่เป็น
ลำเป็นเมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆอยู่นะ
<laughs>
แม่ควานอ้าวปอกกันต่อไป
บอกกันต่อไป
นะฮะ <laughs> นี่ฮะเป็นบรรยากาศถึงความสุขของช้างควานแล้วก็เพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านดีกว่าอยู่เฉยๆก็มา
ครับที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ
ช่วยกัน
เรามาร่วมด้วยช่วยกันนะมามีความสุขด้วยกันอย่างเงี้ยเนี่ย
อยู่บ้านก็ไม่มีอะไรทำวันนี้
ใช
เลยมาช่วยคุณยายทองคูณ
่ โอ้นี่ฮะคุณแม่ควานทางนู้น เป็นคุณยาย คุณแม่ควานทางนี้ก็ขมักเขม้นอยู่นะครับ ปอก นี่ เอาจัดไปเลยครับวันนี้ขอให้มันหมานนะ
จ้า
จ้าขอบคุณค่ะ
ลง เยอะๆก็ขอให้ขายได้เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะ
ก็แล้วแต่แม่จะ
จ้า
อุดหนุนนะคะ
นี่แหละครับ
จ้า
คุณยายก็นู่นนะฮะอาบน้ำเรียบร้อยนะครับ ขณะนี้ก็มาพึงนิดนึง ว่ามีสแลม กลางแดดให้หน่อยนะครับ
จะได้ไม่ร้อนมาก
เดี๋ยวตอนเย็นๆก็เห็นว่าพาคุณยายไปเดินเล่น
ไปเดินเล่น
จ้าไปเดินเล่นตาม
ไป
กำลัง
ทุ่ง
เดินออกกำลังกาย
ครับออกกำลังกาย
คุณยายกินแล้วก็ต้องออกกำลังกาย
<laughs>
เดี๋ยวอืด
พระอาจารย์มาพระอาจารย์
มาเอมา ไล่หัวไงนะจ่า
ท่านไปฉันเพลที่
อนามัย
วัดป่าเจียงโอ้อนามัยฮะอนามัยเนาะวันนี้วันอนามัยเขา
อนามัยวันนี้ เขาจัดปี
จัด
จ่าเรียเลย
ใหม่
ปีใหม่เนาะปีใหม่เขาปีใหม่แบบ
จ้า
New Normal <laughs>
<laughs> เนี่ยอาจารย์มาแล้ว
พระอาจารย์เข้ามา คุณแม่ ทองคูณนี่อยู่ใกล้ๆกับ เนี่ยอยู่ใกล้กับวัดเราเลยนะครับคุณแม่ธรรมะธรรมโมอยู่แล้วนะครับผู้สูงวัยนะครับไม่ว่าจะเป็นช้างแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นช้างแม่ควานนะฮะแม่ควาน
ติดวัด
<laughs> แม่ควานธรรมะธรรมโม
เอามาแม่ หัว
นี่ฮะ มา
คุณยาย
ช่วยกัน นะครับ
ชอบพระตีละครังชอบนอนโอ้ชอบตื่น
ตื่นนะต้นช่วงตอนเช้าเนาะ
ตอนเช้าบางทีก็ตีสี่
ตี 4 ตี 5ประมาณนี้เวลา
ตี ห้า
ในช่วง
บางทีก็พระตีละครังบิณฑบาตยายทองคูณก็จะตื่นลุกลักขึ้นเลย
ดูสีหน้าของคุณยายครับ
ก็จะตื่นเวลานี้ประจำตีสี่ตีห้าแล้วก็6 โมง
นี่ฮะดูช้าง หลายๆท่านว่าดูช้างเวลาช้างก็มีความสุขเขาสนุกอยู่ยังไง
6 โมงกว่า
สุขภาพร่างกายดีแข็งแรงยังไงนะครับสังเกตดูใบหูนะครับแล้วก็เวลา กินเวลา ทานอาหารลงไปนะครับกินลงไปเนี่ยสังเกตดูที่ อึของช้างด้วยนะครับ ถ้าอึละเอียดแสดงว่าเขามีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับถ้า เวลาเอาพูดง่ายๆภาษา แบบไม่เหมาะอะไรแล้วแต่นะฮะก็คือเวลาขี้ไปเนาะ มันไม่ละเอียดเนาะ แสดงว่าร่างกายก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถ้าเราถ่ายมามีกลิ่นเหม็นด้วยนะครับอันนี้ก็ไม่ดีนะครับ
ทำนี่ไม่ไหว
อันนี้ก็คือสบายๆครับ
หมอทืน
ใบหูปั๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ นะดูงวงก็ แกว่งไปมาสีหน้าสีตายิ้มแย้มแจ่มใสเนี่ยถ้าเป็นก็สบายนะครับ ไม่สบายได้ยังไงอาบน้ำไปเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
<laughs>
ดูแม่ควานทางนี้ยิ้มเลย
สบายตัว สบายตัว สบายตัว
วันนี้มีแต่แม่ควานมาพ่อควานหายเมื่อไปหาปลาหมด ต้องให้แม่ควานมาจัดการอย่างเดียว
หาหญ้าหาปลา
อ่ะยังไงก็อย่าลืมกันแล้วกันนะครับฝากเป็นกำลังใจ
อะไร อันนี้อะไร
นะครับ
กาแฟโดยเฉพาะ
กาแฟ
เอาไปดู
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่อง อาเจียง Channel นะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคุณแม่ ช่องของทางคุณแม่ ทองคูณ Family ด้วยนะครับผมนะครับก็จะ เปิดไลฟ์สดนะครับนี่ขายอาหาร นะครับ ช่วย นะเป็นคะแนนนะครับสร้างบ้านใหม่นะครับแล้วก็ คะแนนช่วยเป็นค่าอาหารให้กับ
ก่อนจะเอานี่
แม่ด้วยกันแล้วกันนะครับเนี่ย นะครับตอนนี้กำลัง เตรียมพร้อมเลยนะครับ มีกล้วยหวานๆด้วยให้แม่นะครับมี
มีกล้วยมี
อะไรอีกอ่ะ นี่
มันแก้ว
มันแก้วแล้วก็มีอ้อยเนาะ
มี นู่นแตงกว
แตง
แตงกวาด้วยต้องล้างสะอาดเลยครับ
า ล้างแล้ว
ล้างสองน้ำ
ล้างแล้วเนาะล้างแล้ว
อันนั้น อันนี้ยังไม่ล้างเดี๋ยว
สองน้ำสามน้ำ
ปอกเสร็จก็จะล้าง
โอ้โอเคครับผมนี่ฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับฝาก
ค่ะ
กด Subscribe ด้วย ขอบคุณท่านที่มาชมเราด้วยครับคุณแม่ขอบคุณท่านนะครับขอบคุณหน่อยครับขอบคุณ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่แม่ควานนะครับนี่แม่ควานเลยนะครับเจ้าของช้างเลยนะครับผมนะครับก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับติดตามเยอะๆนะครับผมนะครับเป็นกำลังใจสะพานบุญช่วยช้างนะครับขอบคุณครับ